เมริกาแต่จะอยู uh ่ท huh. mm ี hmm. oh, oh, ่สเปนอลาบานไหมโครสเมีย huh. ร์อลาบานไหมโอ้โหนี่โต้ไม่มากินด้วยกันนี่โต้มาเนี่ยกินข้าวหยังบ

มีตาขาวสองข้เไปใช้มีตาขาวสองข้างคอยลัเครียร์พอใหญ่กะแหงเบิ่งดีเบิ่งหละก็ว่าเบาต้อนแม่โมเราแปปบ ฟังภาษาฟิลปนหรอแปลกูฟังนะสนุกสมองมันสมองมันหลับสนุก พี่แก่ตายไหมคะผมงู่งมันร้อนไปมันของพี่จุนเลยสิออกให้แม่น้ำเลยคิมเป็นตาแสบ Onko se tuo palkan tässäkin, kun se ja seuraavassa? Niin Tämä on aina, mikä tästä kärsii jollain me yrittää.

เลือดอะไรลือดกุ้งไม่เลื่อนนู้นการเหนื่ยเธอเตียงก็หัวกุ่งปักมือแล้วแต่นาโอเคมาสแตมม์ต่อกันมีดั